สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้นะครับโรงเรียนพระพยาคมนะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับทีอ่อยากจะแนะนําให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับเนื่องจากาวันนี้นะครับเราเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมหัวนหน้าส่วนราชการของอำเภอพบพ,พ,พระนะครับแล้วก็ในนามของโรงเรียนพระพยาคมนะครับเรามีของดีที่จะนําเสนอนให้กับทุกท่านได้ รับชมและรับฟังนะครับเพื่อติดตามนะครับว่าเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราฟังคุณครูคนหล่อของเราเลยครับ uh, ครับผมในส่วนนี้นะครับคือเป็น uh, เป็นขนมใส่ไส้ครับแต่เป็นใส่ไส้แบบอ uh, ประยุกต์ครับผมจากตามปกติเราจะเห็นว่าเป็นขนมใส่ไส้จะใส่เป็น uh, ห่อใบตองใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เรามาปรับเปลี่ยนนะครับเป็น uh, ใส่ถ้วย เพื่อให้มันาสามารถทานได้ง่ายนะครับเป็นสามารถรับเป็นจัดเบรกเปิดปิดแล้วสามารถเก็บแล้วก็ทานได้ง่ายครับส่วนขั้นตอนการทําแบบอย่างอ,าอย่างสั้นนะครับเนาะก,ก็คือโดยส่วนตัวข้างนอกนะครับจะเป็นตัวกะทินะครับซึ่งตัวด้านในที่เห็นเป็นลูกๆสีเขียวนะครับเป็นตัวขนมใส่ไส้นะครับที่เป็นใส่ไส้เหมือนตามปกติเลยครับเนาะส่วนในตัวของขนมตัวนี้นะครับเรา,าให้เป็นเด็ก ขอพักนะครับของโรงเรียนพบพระนะครับได้เป็นคนทำนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับให้เด็กนักเรียนของเราเนี่ยนะครับมีทักษะนะครับที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เขาได้สามารถนําไปประยุกต์ใช้นะครับในอ,อนาคตต่อๆไปได้นะครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่าท่าน ท่านไหนนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านไหนนะครับสนใจนะครับอยากอยากรับเบรกนะครับทางเราโรงเรียนพบพระวิทยาคมนะครับก็รับนะครับจัดทําเบรกเช่นเดียวกันนะครับครับผมก็อันาคตข้างหน้านะครับที่เราวางไว้นะครับเด็กหอมีรายได้มีประสบการณ์แล้วเราก็จะเอาไปวางขายนะครับตามท้องตลาดแล้วก็ อ,อย่างที่คุณครูเขาบอกไปว่าหน่วยงานไหนจะมีประชุมก็สามารถติดต่อมาที่โรงเรียนพระพาวิยยคมได้นะครับสําหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ